วิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาเชียงราย ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญถึงระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และถือว่าเป็นการประกันคุณภาพภายใน เป็นกระบวนการอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดทำรายงานประจำปี ต่อหน่วยงานต้นสังกัด และเปิดเผยต่อสาธารณชน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา และรองรับการประเมินคุณภาพภายนอก รายงานการประเมินตนเอง ประจำปีการศึกษา 2556 วิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาเชียงราย ได้จัดทำรายงานเปรียบเทียบผลการดำเนินงาน กับเกณฑ์การประเมินของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ตามมาตรฐาน 7 มาตรฐาน 35 ตัวบ่งชี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านผู้เรียนและผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษา ได้รับระดับคะแนน 4 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดี ปัจจัยที่สนับสนุนให้มาตรฐานที่ 1 ได้รับระดับคุณภาพดีนั้น ได้รับปัจจัยจากการทำงานตามโครงการต่อไปนี้ 1. โครงการสอนซ่อมเสริมประจำปีการศึกษา 2556 2. โครงการติวเตรียมความพร้อมก่อนการสอบการประเมินมาตรฐานวิชาชีพ 3. โครงการติวเตรียมสอบระดับชาติด้านอาชีวศึกษาหรือ VNET 4. โครงการเรียนรู้จากเจ้าของภาษา มาตรฐานที่ 2 ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษา ได้รับระดับคะแนน 4.6 คะแนน อยู่ในระดับดีมาก ปัจจัยที่สนับสนุนให้มาตรฐานที่ 2 ได้รับระดับคุณภาพดีมากนั้น ได้รับปัจจัยจากการดำเนินงานตามโครงการต่อไปนี้ 1. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ด้วยเทคนิคการสอนที่หลากหลาย และสมรรถนะอาชีพ และบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2556 2. โครงการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนรายวิชา ปีการศึกษา 2556 3. โครงการประถมนิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกอาร์ต ประจำปีการศึกษา 2556 4. โครงการสำรวจความต้องการของสถานประกอบการที่มีความคิดเห็นในการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะรายวิชา ร่วมกับสถานประกอบการและหน่วยงาน ปีการศึกษา 2556 มาตรฐานที่ 3 ด้านการบริหารจัดการอาชีวศึกษา ได้รับระดับคะแนน 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ปัจจัยที่สนับสนุนให้มาตรฐานที่ 3 ได้รับระดับคุณภาพดีมากนั้น ได้รับปัจจัยจากการดำเนินงานตามโครงการต่อไปนี้ 1. จัดทำแผนบริหารความเสี่ยงในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2556 2. การอบรม ICT หัวข้อสร้างการ์ตูนด้วย Adobe Flash ประจำปีการศึกษา 2556 3. ประกวดภาพเคลื่อนไหวและสื่อประสมประจำปี 2556 ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ภายใต้หัวข้อ ถ่านหินสะอาด 4. โครงการตรวจสารเสพติด มาตรฐานที่ 4 การบริการวิชาการและวิชาชีพ ได้รับระดับคะแนน 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ปัจจัยที่สนับสนุนให้มาตรฐานที่ 4 ได้รับระดับคุณภาพดีมากนั้น ได้รับปัจจัยจากการดำเนินงานตามโครงการต่อไปนี้ 1. โครงการอบรมพัฒนาทักษะการใช้ ICT เพื่อการเรียนรู้แก่บุคคลทั่วไป 2. โครงการอบรมธุรกิจขนาดเล็ก SME 3. โครงการศิลปะการจัดผ้าในงานโรงแรม 4. โครงการอบรมการทำผลิตภัณฑ์โอท็อปประจำปีการศึกษา 2556 มาตรฐานที่ 5 ด้านนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัย ได้รับระดับคะแนน 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ปัจจัยที่สนับสนุนให้มาตรฐานที่ 5 ได้รับระดับคุณภาพดีมากนั้น ได้รับปัจจัยจากการดำเนินงานตามโครงการต่อไปนี้ 1. การวิจัยในชั้นเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาเชียงราย 2. โครงการจัดทำโครงงานของนักศึกษาระดับชั้น ปวส. มาตรฐานที่ 6 ด้านการปลูกฝังจิตสำนึก และเสริมสร้างความเป็นพลเมืองไทยและพลโลก ได้รับระดับคะแนน 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ปัจจัยที่สนับสนุนให้มาตรฐานที่ 6 ได้รับระดับคุณภาพดีมากนั้น ได้รับปัจจัยจากการดำเนินงานตามโครงการต่อไปนี้ 1. โครงการศึกษาแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2556 2. กิจกรรมเลี้ยงปลาดุก 3. กิจกรรมแปลงขยะเป็นเงิน 4. กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ 5. กิจกรรมการเลือกตั้งคณะกรรมการ 6. โครงการทัศนศึกษานอกสถานที่ ตามนโยบายเรียนฟรี เรียนดี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ ระดับปวช ชั้นปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2556 7. กิจกรรมวิทยาลัยสะอาดปลอดขยะ มาตรฐานที่ 7 ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา ได้รับระดับคะแนน 5 คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ปัจจัยที่สนับสนุนให้มาตรฐานที่ 7 ได้รับคุณภาพดีมากนั้น ได้รับปัจจัยจากการดำเนินงานตามโครงการต่อไปนี้ 1. โครงการเตรียมความพร้อมประกันคุณภาพภายใน และประเมินคุณภาพภายนอก ประจำปี 2556 ผลการดำเนินงานตามมาตรฐาน 7 มาตรฐาน 35 ตัวบ่งชี้ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาเชียงราย ภาพรวม อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก